จ้าเอ๋ไปไหนกัน ไปไหนกันจ๊ะ ฮะ มาเร็วเร็วเร็วปะ สิพาไปกินข้าวมามา come ไปไหนกันไปไหนกัน <laughs> ไปแล้วไปแล้วโอ้ยเนาะ โอ้ยม้าสวย ตัวนี้หรือเปล่าที่ออกจากรั้ววันนั้นนะสวยมากเบิ่งหางเขาพี่น้อง งามงาม เห็นไหม สีดำมาสีหมอก <laughs> มาสีหมอกกับมาสีน้ำตาลพี่น้อง สวย ตัวผู้กับตัวเมีย ตัวผู้ทั้งสองนะ แม่นเลยนะว่าแม่นนะ เขาเลี้ยง อืมไว้อันนั้นแหละพี่น้อง เลี้ยงไว้ขับเล่น ปิดเสียงนะ พี่น้องนกกระสากุ๊ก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  เห็นไหมปกติมันจะมีสองตัวนะ เนี่ยนกเนี่ยไปแล้ว นกกระสาขายาวเกินเทิน โอ้เขาตัวใหญ่มาก เป็นนกกระสาวะ <laughs> หมูอูดอูดเต็มเลยค่ะพี่น้องเขาเจ้าเลี้ยงหมูแหม่ ฟาร์มหมูโอ้ เต็มเลย นี่กิ่งฟาร์มงัวเด้มังนี่บ้านนั่นเอาหมูมาเลี้ยงเต็มเลยกูดดูดูดู <laughs> เพื่อนเนนเดีย ดินคอมพิว อ่าอ่าอ่ามันห้องใดหมู ป้าเต็มเลยพี่น้องหมู กินหญ้า นั่นเขามีอาหารด้วย อ๋อไม่ใช่อาหารตรงนั้นลงให้เขาเข้าไปนอน เออ เขากินหญ้าแหละ โอ้ก็คือหมูบ้านเฮาแหละพี่น้อง <laughs> เต็มเลยสีดำก็มีแหม่ โอ้ยยุ่งบ้านนี่ยุ่งก็หลายบ้านนี่ปะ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  หมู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  <laughs> โอ้ยกินหญ้าเบิดมื้อเบิดคืนเนาะสามทุ่มแล้วก็ยังพากันกินอยู่ สามทุ่มแล้วนะจ๊ะ นอนได้แล้วกินเบิดมื้อเบิดคืนเถอะเนาะ พวกเนี้ย ตอนนี้สามทุ่มกว่าแล้วเด้ สามทุ่มสิบห้าแล้วนะคะยังพากันกินข้าวอีกป้า เขากินอะไรนะเขากินหญ้าเหรอ ป้าแดดอะ ฮะ กินยัง ไปแล้ว นอนได้แล้วเช้ากินได้แล้ว เบิ่งแน่พี่น้องหมู คือหมูบ้านเฮานั่นล่ะ คล้ายกันกับหมูบ้านเราแหละ มึงแน่เพิ่งเห็นเด้เนี่ยสุกปีก็เจ้าบ่ได้มาเลี้ยงเด้ ปีนี้เพิ่งเห็นไหมเลี้ยงหมู โอ้ย พุ่นนะพุ่นนะ โอ้ยหญ้าก็เขียว ปาดเกียกขี้ตุ่มบาดนี่แต่ละตัวโอ้ ปาด มึงแน่อ้วนปานหมูกินปานหมูก็จังสี่ละเนาะ มึงแน่ หญ้าเกลี้ยงเลยแหมแต่กี้หญ้าเขียวเขียวนี่แหม ถ้าเห็นเพิ่งเขาเจ้าเอามาปล่อยยังบ่ทันพอเดือนเด้สองอาทิตย์นี่ล่ะ มึงแน่หญ้าเกลี้ยงแล้วมึงหันนะ มองนี่ยังอยู่ยังอยู่ป้าดเป็นฝูงเลยพี่น้องใหญ่เร็วเร็ว โอ้อาทิตย์ที่แล้วยังตัวน้อยๆแล่นไล่กันอยู่ไหม เบิ่งอาทิตย์นี้เนี่ยป้าดตัวบักใหญ่หนึ่ง ปาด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  ปาดงัวคือมีแต่ตัวงามๆแท้ อยากได้ไปเลี้ยงจักตัวเด้เนาะ โอ้ยสีเดียวกันหมดเลยพันธุ์เดียวกันหมดเลยเนี่ย ดูดิหนามันบักย้อยเลย วัววัว มีแต่ตัวผู้เด้เนี่ย That's man อ่า โคโคเนื้อบ่นี่ เบิ่งได้พี่น้องหลายแฮง อื้อเขาเจ้าเลี้ยงแล้วก็เฮ็ดลวดนี่นะ ทั้งพูนกะอัน หมู มองนี่ก็งัวพี่น้อง ของเดียวกันนั่นแหละ มีแต่ตัวงามๆสันทอสร้างนี่แหม่งัว <laughs> แน่นู่นหมู เบิ่งแน่กลุ่มนี่เบิ่งกลุ่มนี่เบิ่งกลุ่มนี่เพิ่นยืนหน้าสลอนอยู่นี่งัวน้อยเด้นี่ แต่ตัวบักย้ายหนึ่งวัยรุ่นน่ะแหม่งัววัยรุ่นงัววัยรุ่นดูดิ โอ้ หน้าเต็มอยู่ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็อุดอุดอุดพี่น้อง ป้านหมู มึงแน่มันเล่นขี้ตม คักแน่มือนี่ฮัลโหล ก็กินข้าวเด็กแท้หมูแม่สามทุ่มกว่าเลยเด้ คือบ่พากันนอนสามทุ่มแล้ว สามทุ่มแล้วยังมาหากินอีกโอ้ยขอเลิกงานสามทุ่มแล้วพี่น้องตอนนี้สามทุ่มเท่าไหร่ สามทุ่มสิบนาทีนะหมูก็ยังพากันกินอยู่แต่เว้นมันบ่ทันตกดินมันก็เลยพากันกิน มึงแน่โอ้ย <laughs> กินง่ายมันกินอย่างแล้วมันหากินหญ้าบ่ฮะ คุณน่ะโอ้ยมีตัวอ้วนตุยๆพี่น้อง อ๋อ หลายทั้งพุ่นกับงัว อันนี้กับหมู เขาเจ้ามีลวดนะ มันออกบ่ได้หรอกพี่น้องเขาเจ้าเลี้ยงแบบปล่อยแต่ว่ามีลวดลวดกระแสไฟฟ้า บ่ให้สัตว์ออกอะนะบ่ให้สัตว์เข้าไปแล้วอากาศเย็นจ่อยๆพี่น้องโอ้ สามทุ่มกว่านะคะ กลับบ้านค่ะเลิกงานกับผ่านฟาร์มหมูฟาร์มงัวนี่แหละพี่น้อง งามบรรยากาศ อุ้ยตะเวนแหม่ ตะเวนตกดินก็สี่ทุ่มพุ่นละพี่น้องสี่ทุ่มกว่าไปละค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้า